มื้อนี้เราสิไปไสกัน
พวกเราจะไปเมืองจันทร์เพราะมอไฮครั้งที่สอง
นะครับทั้งในพื้นที่เป็นเมืองจันทร์เองหรือว่าพื้นที่อำเภอโดยรอบนะครับหรือว่าประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงทั้งจังหวัดสุรินทร์หรือว่าจังหวัดอื่นๆนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เพื่อเป็นการ ทำบุญนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสร้างสุขภาพ สร้างสุขลักษณะนิสัยนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งต่อตนเองแล้วก็
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส
ต่อผู้ที่ประสบ กับโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ
โลก ทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมที่ฉันไว้วัน เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลายแล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ อู้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ อู้เบบี้ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ